สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับเวลา 14:30 น.นะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมาดามแป้งนะครับนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคม ได้จัดแถลงข่าวณอาคาร FA Thailand นะครับเพื่อรายงานความคืบหน้าการดำเนินงาน หลังศาลฎีกามีคำพิพากษาให้สมาคมแพ้คดีสยามสปอร์ต โดยต้องจ่ายค่าเสียหายให้แก่สยามสปอร์ตจำนวน360ล้านบาทนะครับพร้อมดอกเบี้ยซึ่งได้มีการแถลงเนื้อหาทางด้านคดีความไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มาดามแป้งนะครับได้ออกมาแถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับคดีความครับเป็นประเด็นหลักเลยเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ทางมาดามแป้งเองนะครับก็ได้บริจาคเงินส่วนตัวในจำนวนถึง 25 ล้านบาทนะครับ จ่ายเป็นแคชเชียร์เช็คนะครับมอบให้กับ ทาง ผู้แทนนะครับเป็นทนายความของทาง สยามสปอร์ตนะครับเพื่อชำระหนี้ก้อนแรกตามคำพิพากษา ให้กับบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนนะครับ เพื่อแสดงเจตนารมณ์นะครับที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของศาลนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับแล้วก็ทาง ทนายความนะครับตัวแทนของทางบริษัทสยามสปอร์ตก็ได้กล่าวนะครับขอบพระคุณมาดามแป้งเป็นอย่างสูง แล้วก็ด้วยไมตรีจิตมิตรภาพครับเพราะว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้เกิดในยุคมาดามแป้งซึ่งมาดามแป้งเรื่องนี้นะครับ ประชาชนไทยนะครับผมบอกว่าประชาชนไทยเลยไม่ใช่เพราะแฟนบอลนะครับ จะต้องเห็นสิ่งที่มาดามแป้งเสียสละอย่างใหญ่หลวงนะครับเงิน 25 ล้านบาทนะครับไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับที่ใครจะมาควัก เพื่อที่จะมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับในการที่จะช่วยเหลืออุปถัมภ์เกื้อกูล นะครับสมาคมที่เป็นของคนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วก็เงินนี้เป็นเงินให้นะครับเงินบริจาคนะครับไม่ใช่เงินให้ยืม แล้วก็มาดามแป้งเองก็ยังบริจาคเงินอีก5ล้านบาทเพื่อตั้งเป็นกองทุนให้กับสภากรรมการดำเนินการครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในสมาคมก็ต้องใช้ตังค์ครับมาดามแป้งตั้งกองทุนให้5ล้านบาท ก็ถือว่ารวมแล้วนะครับมาดามแป้งควักกระเป๋าไปงานนี้ประมาณ30ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นการควักนะครับเพื่อคนไทยทุกคนครับเพื่อฟุตบอลไทยจริงๆตรงจุดนี้ต้องชื่นชมมาดามแป้งอย่างสูงนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่การคือจริงๆแล้วเงินส่วนตัวเอาไปทำอะไรก็ได้นะเอาไปลงทุนเอาไปซื้ออะไรก็ได้ แต่เนี่ยมาดามแป้งนะครับต้องรวมทั้งครอบครัวต้อง กราบขอบพระคุณครอบครัวมาดามแป้งทุกคนด้วยนะครับ ที่ครอบครัวของมาดามแป้งเนี่ยได้ยอมเสียสละเงินส่วนนี้ นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนนะครับซาบซึ้ง ในการกระทำความดีนะครับสำหรับวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดามแป้งก็ได้กล่าวถึงนะครับโครงการ คนไทยรักบอลไทยนะครับแคมเปญ ในการหาทุนนะครับที่จะระดมทุนชำระหนี้ต่อไปนะครับซึ่งสมาคม ก็ได้มีแผนสำหรับการจัดกิจกรรมดังนี้นะครับ ข้อ1นะครับการเปิดรอบการแสดงละครเวทีอันธพาล 2499 The Musical นะครับในวันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นะครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ โดยมาดามแป้งได้ใช้เงินส่วนตัวนะครับปิดรอบแสดงการแสดงดังกล่าวนะครับโดยสมาคมจะได้มอบบัตรให้แก่ผู้มีอุปการะคุณ มีเป้าหมายรายได้ที่30ล้านบาทครับ ข้อที่2นะครับการจำหน่ายเสื้อรุ่นพิเศษสมาคมร่วมกับบริษัทวาริกนะครับออกแบบ และผลิตเสื้อคนไทยรักบอลไทยรุ่นพิเศษ ซึ่งในขณะนี้นะครับกำลังดำเนินการอยู่ซึ่งจะเริ่มเปิดจำหน่ายในช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2568 ซึ่งจะเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยแข่งขันพอดี ข้อที่3นะครับ การจัดฟุตบอลนัดพิเศษ4ภาคเพื่อหารายได้พิเศษใน4จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครสงขลาเชียงใหม่และนครราชสีมา โดยเชิญนะครับออสตาทีมชาติไทยกับออสตาอินฟลูเอนเซอร์นะครับรวมทั้งอดีตนักเตะในพื้นที่นั้นๆที่จะทำการแข่งขันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกำลังประชุมหารือในการวางแผนในการจัดฟุตบอลนัดพิเศษ4ภาคนี้อยู่นะครับ และข้อที่4ครับสมาคมได้เปิดระดมทุนบริจาคจากห้างร้านรายเล็กรายใหญ่นะครับแฟนบอลฟุตบอลที่มีใจอยากช่วยเหลือสมาคมเป็นตัวเงินนะครับซึ่งจะเป็นโมเลกุลเล็กๆทั่วประเทศนะครับถือว่าเป็นการระดมทุนและตอนนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเองครับก็ได้ขออนุญาตนะครับทางรัฐบาลที่จะ เรียรายเรื่องนี้เพื่อนะครับประโยชน์ของชาติก็คือร่วมใจกันประคับประคองฟุตบอลนะครับเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้นะครับกำลังดำเนินการอยู่ ก็ตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆครับถ้าใครสามารถนะครับ ที่จะช่วยเหลือสมาคมได้ก็เรื่องเสื้อนี่แหละครับ เสื้อคนไทยรักบอลไทยจะจำหน่ายต้นเดือนมิถุนายนในช่วงวันที่1ถึงวันที่10นะเดี๋ยวเราดูว่าวันไหนตอนนี้วาริกกำลังออกแบบอยู่แล้วก็รอนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชมฟุตบอลภาคพิเศษ4ภาคนะครับ คือที่กรุงเทพมหานครสงขลาเชียงใหม่แล้วก็นครราชสีมาทุกภาคครับ แล้วก็เป็นการเตะของออสตาทีมชาติแล้วก็ออสตานะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็อดีตนักเตะตรงนี้เราช่วยได้ครับช่วยได้ทุกภาคเลย แล้วก็ข้อที่4นะครับสามารถช่วยได้ตรงๆเลยคือบริจาคเงินเลยครับ นะครับจะมีการระดมทุนบริจาคคล้ายๆเป็นกองทุนนี่แหละครับให้แฟนบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเป็นบุคคลหรือว่าจะเป็นนิติบุคคล ผู้ค้าขาย นะครับธุรกิจรายเล็กรายใหญ่ ถ้ายินดีนะครับที่จะสนับสนุนฟุตบอลไทยมีล้านให้ล้านนะครับมี10บาทให้10บาทครับสามารถบริจาคได้ตอนนี้กำลังดำเนินการเดี๋ยวคงทราบนะครับว่าจะมีโครงสร้างอย่างไรบ้าง นี่ครับเป็นสิ่งที่มาดามแป้งได้แถลงเกี่ยวกับเรื่องคดีความเรื่องการที่เราจะช่วยเหลือกันนะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมจะเรียนให้ทราบต่อไป แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับบรรยากาศฟุตบอลไทยเรานี่แหละครับ ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมการนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในไทยลีกต่างๆ โดยเฉพาะไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ย ไทยลีก3มีปัญหาเหลือเกินครับทำให้มีการต้องจับฉลากนะเอากรรมการจากไทยลีก1นะครับไปตัดสินใน ช่วงนะครับแชมเปี้ยนลีกนะของไทยลีก3ด้วย ก็ถือว่ามันเป็นปัญหาที่คาราคาซังนะ เมืองไทยเรามันเป็นเมืองที่ผมบอกไว้เลยครับมันโดนคำสาปจริงๆนะมันเต็มไปด้วยการพนันมันเต็มไปด้วยผีพนันนะ มันเต็มไปด้วยคนที่ทุจริตมันเต็มไปด้วยการคิดที่นอกกรอบ ทำให้ประเทศชาติเราไม่พัฒนาโดยเฉพาะวงการฟุตบอลเนี่ยมันขัดแย้งกับหลักของสปิริตอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นมันไปยากครับมันไปได้ยากมากเรื่องกรรมการเนี่ยพูดกันมานานแล้วและตอนนี้ถึงขั้นว่าจะต้อง นะครับในช่วงแชมเปี้ยนลีกหรือว่าในไทยลีกปีหน้าอาจจะต้องตอนนี้นะครับมาดามแป้งตัดสินใจแล้วจะติดต่อกรรมการมาจากญี่ปุ่นเกาหลีนะเข้ามาช่วยตัดสินมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายนะซึ่งมาดามแป้งเนี่ยก็ได้พูดนะครับว่านี่มันไม่ใช่การ พัฒนาในลักษณะยั่งยืนหรอกมันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่าทุกครั้งที่มีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ตามทีมต่างๆนะไทยลีกเนี่ย สโมสรต่างๆก็ได้ร้องเรียนเข้ามายังสมาคมนะคนที่รับเรื่องไม่ใช่กรรมการนะแต่มันกลายเป็นสมาคมคนกลางนี่แหละครับ ทุกเรื่องมันมาสุมอยู่ที่สมาคมแล้วก็มาอัดอยู่ตรงมาดามแป้งนี่แหละ ซึ่งมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยต้องควักทุนในการจ้างกรรมการมาช่วยกันอีก นี่แหละครับคนเห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ตัวมากๆครับในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยซึ่งมันเป็นรากลึกที่มันจะต้องกำจัดออกให้หมดครับ คนที่เสียสละก็เสียสละแบบเหลือเกินครับเหมือนมาดามแป้งแล้วคนที่ทำความดีในสมาคมเนี่ย คนที่เห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ตัวเหลือเกินครับ จุดนี้ผมต้องบอกว่ามันต้องปฏิรูปแล้วครับ ต้องมีการพลิกโครงสร้างทั้งใหม่ทั้งหมดเพื่อให้อุดมคติที่มันเป็นน้ำดีเนี่ยมันมาชะล้างน้ำเสียออกไปให้หมดครับ เรื่องแบบนี้มันเกี่ยวเนื่องกับนะครับความสำเร็จของฟุตบอลโดยเฉพาะทีมไทยชุดใหญ่ด้วย คือผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับในคลิปนี้นะครับว่า เราประเด็นที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้คือเรื่อง พีระมิด2ยอดนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเช็คร้อยทั้งร้อยเลย ไม่มีใครพูดถึงพีระมิด2ยอดส่วนมากจะพูดถึงพีระมิดยอดเดียว คือเป็นหลักทั่วไปของฟุตบอลสากลทั่วโลก ซึ่งญี่ปุ่นหรือ Japan Way เขามีพีระมิด2ยอดคือฝั่งมืออาชีพและฝั่งมือสมัครเล่น ถ้าเราแยกแยะไม่ออกเราจะสับสนมากครับ การเตะในลักษณะสมัครเล่นเนี่ยผมฟันธงให้ฟังให้ชัดเลยครับฟุตบอลซีเกมครับ โอลิมปิกครับ แล้วก็ฟุตบอลอย่าง AFF ในทัวร์นาเมนต์ในบ้านเรานี่แหละที่หลายๆคนว่าเตะตามหมู่บ้านเรานี่แหละ นี่มันเป็นเรื่องที่มันน่าเศร้าใจอย่างยิ่งนะผมเศร้าจริงๆนะว่าฟุตบอลไทยเนี่ยตลอด100 ปีเลยแหละครับที่ผ่านมาเนี่ยเราวนเวียนอยู่ในกีฬาประเภทสมัครเล่นล้วนๆครับ เราไม่เคยก้าวมาสู่กีฬาที่เป็นเรียกว่ากีฬาอาชีพ แม้กระทั่งบุคลากรที่คลุกคลีในวงการฟุตบอลไทยนะครับในระดับอาวุโสลงมาเลย ก็อยู่ในห้วงคำว่ากีฬาสมัครเล่นทั้งนั้น กีฬาและอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าเศร้าอย่างมากก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะในระดับกระทรวง หรือแม้กระทั่งความเข้าใจของสื่อมวลชนขนาดใหญ่ นะครับ ของประเทศนี้ รวมทั้งรัฐบาลไทย ก็คิดว่ากีฬาสมัครเล่นเหล่านี้เนี่ย คือชีพจรของกีฬาฟุตบอลไทย นี่แหละครับมันเป็นเหตุผลที่มันทำให้ฟุตบอลไทยมันล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประเทศอย่างอุซเบกิสถานเขาไม่ได้มีตังค์มากมายเลย แต่เขาแยกแยะเป็นครับ ดูฟอร์มการเล่นไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ของอุซเบย์เขาเล่นแบบมืออาชีพครับ เขาเล่นแบบอาชีพ ถ้าอยากรู้ว่าการเล่นแบบอาชีพเล่นยังไงเนี่ยให้ไปถามท่านประธานสโมสรใหญ่ๆนะ อย่างบุรีรัมย์อย่างบีจีปทุมนะ อย่าง สโมสรอย่างบียูนะครับ ลองถามเขาดูว่ากีฬาอาชีพคืออะไร นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะทีมชาติไทยชุดใหญ่เรามันต้องเป็นกีฬาอาชีพครับ สมัครเล่นนะมันเป็นเรื่องของเยาวชน และทุ่มเทได้ครับ แต่ไม่ใช่หัวปักหัวปั๊มกับมัน ไม่ใช่ไปโฟกัสอยู่ตรงนั้น แล้วคิดว่าเป็นความสำเร็จของชาติ ไม่ใช่ครับ ผมฟันธงว่าไม่ใช่ การได้เหรียญทองซีเกมนะการได้แชมป์ AFF หรือการได้ไปโอลิมปิกนี่ไม่ใช่ความสำเร็จในวงการกีฬาฟุตบอลของโลกครับ เราต้องมองในมุมใหม่กันได้แล้วครับว่า ตอนนี้นะผมเชื่อนะว่าเกือบทั้งหมดในองค์คาพยพฟุตบอลไทยตอนนี้ มุ่งมั่นเพื่อกีฬาสมัครเล่นทั้งหมด ซึ่งเราควรจะจัดกีฬาสมัครเล่นประเภทนี้ไว้ในหมวดของการพัฒนาเยาวชน ตั้งแต่รุ่น U20 ลงไปนะครับ ท่านสังเกตดูดีๆนะถ้าผมจะชี้ให้เห็นนะ ท่านสังเกตไหมว่าทีมของอิชิและทีมของนิชิกายะมันแตกต่างจากทีมสมัครเล่นอย่างไร นิชิกายะนี่เขาไม่ได้ไปดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์ตัวเด่นๆของเรา ซึ่งเราเชื่อมั่นนะเราชอบในสไตล์การเล่น แต่นิชิกายะเนี่ยทำทีมU23 ขึ้นมาในการเรียกตัวเนี่ยเป็นการเรียกตัวที่ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะ ผมเห็นนะที่เลือกตัวขึ้นมาเนี่ยมีนักเตะที่เราไม่คุ้นชื่ออะไรเยอะเลย ก็จะมีที่เราคอยพอได้ยินก็คือคณะคำยกเสกสรรราตรีครับ แต่นักเตะอย่างเสกสรรราตรีและคณะคำยกคือนักเตะที่ผมมีความรู้สึกว่ามีเป็นนักเตะที่เปื้อนฝุ่นน้อย คำว่าเปื้อนฝุ่นของผมคือเปื้อนคราบลักในการเตะบอลแบบยุค 90 น้อยมาก แต่เป็นนักเตะที่พร้อมที่จะพัฒนาไปในสู่ฟุตบอลยุคใหม่ นะผมว่าพัฒนาได้นะเสกสรรราตรีคณะเนี่ย สามารถพัฒนาไปสู่ฟุตบอลยุคใหม่ได้ แต่มันมีนักเตะสไตล์บางคนนะที่ผมไม่อยากเอ่ยนามอ่ะยังเตะในยุคแบบสไตล์ยุค 90 อยู่ ซึ่งจุดนี้เราต้องข้ามไปได้เราเห็นนะครับว่า ทางนิชิกายะตัดออกหมดเลยครับ สตาร์ตัวเด่นในประเทศไทยของเรานะ ที่คิดว่าเก่งๆอ่ะ นิชิกายะไม่เอาครับ เพราะเขาไม่ได้มองแบบคนไทย เขามองในฐานะที่เขาต้องส่งทีมขึ้นไปให้ ส่งนักเตะขึ้นไปให้อิชิครับ เราจะเห็นว่าทีม2ทีมคือชุดใหญ่ แล้วก็ชุดU23ของเรา ซึ่งทำทีมโดยโค้ชชาวญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่มีคราบเงาของฟุตบอลยุค 80 90 อยู่เลย ในขณะที่ต่ำลงไปนะ U17 U20 ของเราเนี่ย มันเต็มไปด้วยเงื่อนไขของฟุตบอลยุคเก่า มันเต็มไปด้วยความคลุมเครือนะครับ คลุมเครือทางด้านสไตล์การเล่น และไม่สามารถสู้กับเอเชียได้เลยนะครับ หาแววไม่เจอ อันนี้ผมฉายภาพไม่เห็นชัดเจนแล้วนะครับ แต่นะครับ ถ้านักเตะทัวร์นาเมนต์อย่างซีเกมและ AFF เนี่ย ถ้าให้ผมพูดตรงไปตรงมาคือทัวร์นาเมนต์ถ่วงรั้งพัฒนาการของฟุตบอลในย่านอาเซียนครับ ชัดไหมครับ เพราะมันเป็นการเตะสไตล์ที่มันไม่พัฒนาหรือก้าวหน้า มันเป็นการเตะในลักษณะเกื้อกูล และในตัวกีฬามันไม่ผิดหรอกครับ ในตัวนักกีฬาก็ไม่ผิดหรอก แต่มันผิดตรงเราไปเข้าใจผิดว่าเหรียญทองซีเกมประเภทฟุตบอล แล้วก็แชมป์ AFF เนี่ยกลายเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีตรงนี้แหละครับ และไม่แค่นั้นนะ มันไปถึงระดับชาตินะ ระดับรัฐมนตรีนะ ระดับคนในผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราด้วยที่เข้าใจแบบนั้น รวมทั้งสื่อมวลชนขนาดใหญ่ของประเทศเราด้วย ความจริงแล้วกีฬาเหล่านี้เป็นกีฬาภายในและเป็นกีฬาพัฒนาภายในเท่านั้นเอง มันไม่สามารถจะสู้กับชาวโลกเขาได้เลย อยู่คนละฝ่ายอยู่คนละประเภทอย่างที่ผมว่าต้องแยกกีฬาสมัครเล่นกับกีฬาอาชีพออกจากกัน มันต้องมีพีระมิด2ยอดครับ แต่ตอนนี้เป็นเรื่องน่าเศร้านะท่านผู้ฟังที่เคารพ กลุ่มบุคลากรหรือผู้ที่ทำทีมในระดับอาชีพเนี่ยผมเห็นมีแต่นิชิกายะกับอิชิเท่านั้นเองครับ แต่เราโชคดีอย่างมากที่มาดามแป้งเป็นคนทัศนคติเปิด ดึงนักเตะอย่างจูดเบลนะครับ ดึงนักเตะอย่างซินวาแม็กเซสเข้ามาในทีมชาติไทยนะ แต่ก่อนก็ดึงเนี่ยโจนาธานเข็มดีเข้ามานะครับ ดึงหลายคนนะมาดามแป้งดึงเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่ที่เห็นนี่แหละครับ นิโคลัสมิเกลสันนี้ครับ นี่คือสิ่งที่มาดามแป้ง support แต่ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ว่า มาดามแป้งท่านเป็นนายกสมาคม ท่านนั่งหลายหลายหลายเก้าอี้นะครับ ท่านมีหมวกหลายใบ ไหนจะต้องดูแลเรื่องไทยลีกนะครับ ไหนจะต้องดูแลเรื่อง paper นะครับ ส่งให้การกีฬาแห่งประเทศไทย เกี่ยวข้องกับซีเกม แล้วก็ผลงานของสมาคม ซึ่งเราปักหมุดไว้ผิดมากๆครับ สมาคมทั้งสมาคมไม่ต้องมารับผิดชอบเลยครับวันนี้ผมพูดตรงๆนะ ฟังให้ผมดีๆนะครับ ข้อความนี้สำคัญมาก สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบผลงานของ AFF หรือซีเกม เพราะนั่นคือทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นเท่านั้นเองครับซีเกมกับ AFF เนี่ยมันแค่ส่วนเสี้ยวนะผมภาษาผมขี้เล็บมาก สำหรับพัฒนาการของฟุตบอลนะมันเป็นเรื่องของเยาวชน มันเป็นเรื่องของกลุ่มหนึ่งอาจจะแบ่งนะครับ ผู้บริหารทางด้านฝ่ายเทคนิคไปอยู่กับเยาวชนเลย และจัดตั้งนะครับ เทคนิคฝ่ายโปรขึ้นมาอีกเทคนิคหนึ่งเลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเลยทำงานแบบมืออาชีพโดยคนรุ่นใหม่ และต้องใช้ถ้าเราจะไป Japan Way เอาโค้ชญี่ปุ่นมานะครับ คนไทยเราก็ได้ครับที่เขาจะมีโอกาสได้บริหารนะสมาคมอะ ผมอยากให้มาดามแป้งแต่งตั้งคนรุ่นใหม่ครับ ผมนะครับ อายุขนาดนี้แล้วนะรุ่นใหญ่แล้วครับ รุ่นคุณพ่อแล้วแหละ นะครับสำหรับนักเตะ แต่ผมเข้าใจคนรุ่นใหม่เข้าใจฟุตบอลยุคใหม่ครับ และผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายๆคนที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะ พี่ๆหลายๆคนที่เป็นพ่อค้าคหบดีนะครับ อาจจะเป็นเจ้าของบริษัทหรือทำความสำเร็จในธุรกิจมาแล้วเนี่ย อายุ 60 70 เนี่ย ท่านทราบดีว่าเดินไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้า หรือฟุตบอลยุคใหม่คืออะไร ตอนนี้สมาคมเรายังไม่มีคณะทำงานสำหรับการพุ่งเป้าสำหรับฟุตบอลไทยในรุ่น ชุดใหญ่เลยนะครับ เราไปมุ่งมั่นอยู่กับฟุตบอลสมัครเล่นเพราะเราไม่แยกพีระมิดเราอ่านพีระมิด2ยอดไม่เป็นครับ เราไม่เข้าใจโครงสร้างฟุตบอลสมัยใหม่ และตรงจุดนี้มันทำให้เราไม่เข้าใจ Japan Way ไปด้วย นี่แหละครับเรื่องใหญ่เลยตอนเนี้ย ถ้าให้ผมพูดนะสมาคมนะครับ เอาฝ่ายเทคนิคที่มีตอนนี้พัฒนาเยาวชนไปเลยครับ ดีมาก เพราะว่าท่านมีความชำนาญด้านนั้น และนะครับตั้งอีกชุดหนึ่งนะพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่ไปเลยครับ ไปคนละทางเลย นะครับ แล้วก็นิชิกายะจะทำหน้าที่เชื่อมต่อยากหน่อย เพราะว่าวิธีการเลือกนักเตะรุ่นเล็ก มันจะตรงสเปคกับคนที่เขาทำรุ่นใหม่หรือไม่ นะครับมันต้องจูนให้ติดนะ วิธีคิดแบบเก่ากับแบบใหม่นะครับ ผมพูดคลิปนี้พอจะมองเห็นภาพนะครับ ว่าทีมไทยเรายังขาดอะไรตอนนี้ สำคัญที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ จะต้องมีแนวคิดและอ่านบอลเป็นนะ ที่อย่าไปบอกว่าเราจะไปสู้กับเวียดนามอินโดไม่ใช่ครับ ชุดใหญ่ของเราต้องตั้งเป้าไปแข่งนู่นแล้วครับ เราต้องสู้กับฝรั่งเศส สู้กับเยอรมันครับ ไม่ได้ก็ต้องเขย่งให้ได้ครับ ญี่ปุ่นเขายังทำได้นะเขาไม่ได้ตัวโตกว่าเรานะ ทุกวันนี้ญี่ปุ่นปักหมุดไว้แล้วเขาสู้กับเยอรมันสู้กับอาร์เจนตินาแล้วครับ เขาไม่ได้สนใจหรอกที่จะมาเตะกับเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องปักหมุดแบบนั้นแล้วทำให้ได้ด้วย ตอนนี้อินโดนีเซียเขาก้าวกระโดด เขารวมทีมชุดใหญ่ของเขาเนี่ยเขาหวังที่จะนู่นแล้วครับ ไปบอลโลก เขาจะไปชนกับอังกฤษฝรั่งเศสนะครับ เขาใช้นักเตะเกรดที่ยังไม่สูงนักของฮอลแลนด์นะ แต่เราไม่ได้ทำเหมือนเขาเพราะทำเหมือนเขามันผิดกฎหมายไทยครับ มันไม่ถูกด้วยมันผิดจรรยาบรรณทางด้านคุณธรรมบ้านเราด้วย แต่นักเตะลูกครึ่งหรือนักเตะที่จะมาจากสโมสรต่างแดนเนี่ย คือเหตุจำเป็นที่เราต้องดึงเข้ามาเพื่อก้าวกระโดดในพัฒนาการของเรา และเป็นตัวอย่างให้กับวิธีการทำงานของการพัฒนาในพีระมิดฝั่งซ้ายคือฝั่งมือสมัครเล่นด้วยที่ผมพูดถึงว่ากีฬาที่เรากำลังโฟกัสอยู่ตอนนี้ในประเทศไทยของเรา มันคือสมัครเล่นครับ เรายังไม่เคยโฟกัสกับฟุตบอลมืออาชีพ ระดับโปรเลย เรายังไม่เคยโฟกัสที่จะทำทีมระดับโปรเพื่อแข่งขันกับชาวโลกเขาเลยครับ นี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับ ที่ผมจะชี้ให้เห็นในจุดนี้นะครับ เรื่องนี้ผมฝากเพื่อนให้พิจารณาเดี๋ยวผมจะพูดขยายอีกครั้งหนึ่งครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our hearts. We will
go together in the same direction. Thai football family.